มาที่ความหลังต่างๆที่ ก็ที่มันมาอยู่ตอนนี้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ด้วยแหละ สองสามอยู่เลย สองข้อมูลอะไร แล้วก็โทร เขียนใหม่ ที่ว่าเนี่ย บอกก็ผ่านผม ไป แกเสีย แกเสียขันปาด มาอยู่ป่ะ ประกันร้อนประกันหนึ่ง การหนึ่งนั่นน่ะมันเด็ก ดูแล้วที่เนี่ยพอนะเชื่อแบบมันเด็กก็ เป็นข้าว แล้วยังไม่ได้ทำห้องภาษี แล้วนี่ มีใครไปฟ้องไปฟ้องดีก่อนเข้าลงที่พอ อะไรมา ก็แก่ ไหน เนี่ยฟ้อง
แต่ว่าเนี่ยมันไอ้ที่ว่าพอ นี้
เออ
ก็
ใช่แล้วก็เนี่ยเออผม มา ครับ
ครับ เอกเจอ การเสียภาษี รายการทะเบียน ก็ ยาภาษี ไม่ใช่แล้วก็ ที่เอาแค่ไป เสียประกันต่อประกันรถยนต์ นี่
เรือมาเนี่ย มอเตอร์ไซค์มา
ที่ที่ฉันบอกแกเป็น ใช่ ที่ลองไป ลองไปไปดีแต่ตรวจหาไปดีเมื่อกี้ไปดีเนี่ยครับผม
ฟ้าจะไปส่งเขา
มีเขาข้างนะที่ของข้างไปดีตรงนี้
ก็มามาโอ้โห ไปไม่ไป ก็มีใครอะไรมาแค่นี้รถ
อ๋อ ไอ้ผู้ชายคนที่ไปดูว่าถ้ามันตั้งห้าเดือนคงมีครับ ลอง